ล้อ D.I D คู่นี้ส่งมาจากโคราชครับ สภาพชิ้นงานเดิมก็ไม่ค่อยเสียหายครับ ตรงด้านขอบก็ไม่ได้มีปีนมีรอยขูดรอยอะไรมาเยอะ มีแค่ร่องกลางเป็นสนิมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ลอกสีก็คือผมไม่ได้ลอกแบบพวกแช่โซดาครับ ก็คือยิงทรายเพียวเลย แล้วก็ไปแช่น้ำยาเคลือบอลูครับ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ มาลงเป็น layer แรกก็คือเป็นม่วงอมน้ำเงินครับ พี่เขาอยากได้เป็นสี candy พ่นก็พยายามทำให้มันบางที่สุดครับ เท่าที่จะบางได้ แต่การบางในที่นี้ก็คือต้องให้เนื้อสีมันเต็มชิ้นงานครับ เราจะดูยังไงว่าสีบางไม่บางสำหรับสีฝุ่นสำหรับผมนะ วิธีการดูก็คือ ดูตรงเนื้อสีที่ติดชิ้นงานครับ ถ้ามันไม่ภาษาอีสานเขาเรียกเป็นขุยอ่ะ เออ ผมไม่รู้ว่าภาษากลางจะเรียกว่าไง ไม่ให้มันเป็นหนังไก่ครับ แล้วก็ไม่ให้มันย่นแค่นั้นเอง ถ้าอยากให้ดีอยากให้มันเนียนเวลาเราพ่นเสร็จอ่ะ ให้ใช้ปากเป่าครับ ใช้ปากเป่าไล่เบาๆออกมันจะมีละอองที่มันเกาะอยู่กับชิ้นงานครับ มันก็จะออกไปเนี่ย สังเกตดูตรงแท็กตัวหนังสือตัวโลโก้ก็ยังอยู่ครับ แต่ทุกอย่างต้องพ่นเย็นนะ ถ้าเป็นล้อประเภทเนี้ยมันจะทำให้ให้ดูงานง่ายครับ แล้วก็ผมจะอบที่ สองร้อยองศา สี่สิบ นาทีครับ สำหรับเฉดนี้เนาะ แต่ระวังถ้าเป็นล้อโลอ่ะ ระวังอย่าให้มันใกล้เตามากครับ เพราะว่าบางทีอ่ะชิ้นงานเราใกล้เตามากอ่ะ มันตรงนั้นมันจะโดนความร้อนสูงครับ บางทีชิ้นงานมันก็ overheat ได้ สีมันก็จะจืด สีมันจะมันจะจางอ่ะ เป็นเป็นจุดจางอ่ะ นั่นแหละ ก็ระวังตรงนี้แล้วกัน ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเขาไม่ได้ครับที่เพจ เก้าสอง Powdercoat อยากทำอะไรยังไงก็ทักมาถามได้ครับ ทักมาถามก่อนได้ ไม่ทำไม่เป็นไรครับ ลองคุยราคากันดูก่อนได้ครับ ผมอยู่สารคามผมไม่มีหน้าร้านนะครับ เป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ